สวัสดีครับ พบกับผม DJ Big Poom ครับ นี่ก็คือคลิปที่ 2 ครับ ก็เลยมาอ่านคลิปวันพีช เอ้ย ไม่ใช่ครับ การ์ตูนวันพีชครับ ถือว่าดังอีกหนึ่งครับ ของญี่ปุ่น ดังมากๆเลย ตอนที่ 806 ที่ป้อมปราการท้องฝั่งขวา ครับ ฝันปะทุกำลังมา แค่นั้นก็มากพอจะท่วมนี้ได้ พวกเราต้องรีบขึ้นไปสูง นั่นเป็นมอนยักษ์งั้นเหรอ เอี้ย อ้า แบบนี้พระอาทิตย์คงตกดินก่อนแน่ พยายามเข้า เมโกซาเอมอน พวกเรากำลังสั่นอยู่ โอ้ย ในขณะเดียวกัน ขาซ้ายของช้าง ก็จริง ไม่ แมวเก่งเรื่องปืนต้นแบบ ขอให้แมวปืนแบบนี้อาจจะลำบากเกินได้นะ เจอน้ำเข้าไปแย่แน่ๆ เลโกซาเอมอนคงละลาย น้ำนั่นเป็นฝันปะทุที่ไหลท่วมมาจากหลังช้าง ที่จริงฝนปะทุไม่ใช่ด้านลูฟี่ปลาวาฬ น้ำฝนเยอะเป็นบ้าเลย น้ำจะผสมที่เคลื่อนกองที่กลางเมืองและท้องทะเลนะครับ ผมขอตัดไปตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวก่อน เพราะว่าเยอะมากครับ ตัดตอนที่ลูฟี่กำลังเจอพวก เอ๊ะ พวกนายเป็นไรลูฟี่ ข้าดีใช่ให้ตายสิ ไม่เข้าใจจริงๆนะว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ก็พวกเรากันถึงแล้ว กล้าดียังไงมาพยายามกินเขา ถ้ายังทำต่อไปพวกเราไม่ยอมแน่ เขากินคน ผมอาจจะอ่านไม่จบครับ ก็ขออภัยด้วย ขออภัยทุกคนที่มาดูนะครับ ถ้าอ่านไม่จบก็ขออภัยนะครับ จบคลิปไปเท่านี้ครับ และอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะ